ของกลยุทธ์หุ้นนะคะประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2557 นะคะตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างจะเทรดอยู่ในแดนลบนะคะก็มีความกังวลในเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะค่อนข้างผันผวนหลุด 1,400 จุดไปตั้งแต่ช่วงแรกนะคะแล้วก็ในท้ายที่สุดในช่วงบ่ายที่มีคำตัดสิน ของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ได้เกิดสุญญากาศทางด้านการเมืองนะคะทำให้มีการลดช่วงติดลบลงนะคะจนในที่สุดปิดลบไปเพียง 1.41 จุดนะคะกลับมายืนเหนือ 1,400 จุดได้อีกครั้งหนึ่งปิดที่ 1,402.61 นะคะสำหรับวันนี้บรรยากาศการลงทุนข้างนอกถือว่าค่อนข้างอิงทางด้านบวกนะคะตลาดหุ้นสหรัฐก็ rebound ขึ้นได้นะคะหลังประธานเฟดเนี่ย ก็ยังคงยืนยันมุมมอง ที่จะใช้นโยบายทางด้านการเงินสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐต่อเนื่องนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคงเป็นเรื่องของความตรึงเครียดที่ยูเครนนะคะที่ดูผ่อนคลายลงนะคะจากท่าทีที่อ่อนลงของประธานาธิบดีปูตินนะคะก็ ค่อนข้างที่จะ อิงไปในทางด้านบวกเป็นส่วนใหญ่นะคะส่วนปัจจัยภายในของเราเนี่ยถือว่าทรงตัวในระยะสั้นนะคะหลังจากเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาให้สถานภาพรักษาการนายกรัฐมนตรีคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวนะคะพร้อมกับครม.ในชุดเดิมอีก9คนนะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าไม่ได้เกิดสุญญากาศทางด้านการเมืองเพราะว่ามีครม. สมาชิกครม.ที่ยังเหลืออยู่สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะ ในส่วนของการชุมนุมกปปส.รวมไปถึงนปช.ยังคงต้องติดตามต่อเนื่องนะคะโดยในส่วนของกปปส.เองมีการเลื่อนจัดชุมนุมใหญ่นะคะมาเป็นวันที่9นะคะคือวันพรุ่งนี้นะคะแทนที่ก่อนหน้านี้ที่ นัดหมายกันไว้วันที่14พฤษภาคมนะคะก็เลื่อนมาเป็นวันพรุ่งนี้นะคะก็ คงต้องดูท่าทีต่อนะคะ สำหรับในวันนี้คงรอเรื่องของปปช.ที่หารือกันเกี่ยวข้องกับกรณีเรื่องของการจำนำข้าวนะคะ ส่วนตอนนี้ถ้าเราจะให้น้ำหนักมากที่สุดเนี่ยคงพุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการจัดการเลือกตั้งรอบใหม่นะคะดูว่าที่กำหนดวันไว้วันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ยจะสามารถดำเนินการต่อได้ อย่างไรนะคะดูเหมือนว่าใน step แรกก็ยังคงมีปัญหานะคะในเรื่องของการออกพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งใหม่ในรอบนี้นะคะก็ยังคงต้องมีการหารือกันนะคะก็มองว่า ภาพการเมืองเนี่ยถือว่าน่าจะส่อแววว่าน่าจะมีความยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในส่วนของความเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรงขึ้นในระหว่างทางเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ภาพทางด้านการเมืองแน่นอนที่สุดยังคงเป็น factor ที่จำกัดกรอบการฟื้นตัวของตลาดได้อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเห็นเรื่องของการเทรดแบบกรอบ sideway ต่อไปเรื่อยๆนะคะขึ้นก็คงจะไม่แรงมากนะคะแต่อย่างน้อยในทางลงเนี่ยก็ยังมี factor อื่นที่ยังคอย support อยู่นะคะแล้วก็ อย่าลืมเรื่องของความเสี่ยงว่าความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในระหว่างทางที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ออกไปนะคะเพราะฉะนั้น นักลงทุนที่เทรดหุ้นในช่วงนี้เนี่ยระยะสั้นก็คงต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะคะ จับตาดูความคืบหน้าทางด้านการเมืองอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับ SET Index ของเราเนี่ยปิดเหนือ 1,400 จุดได้สำเร็จเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าเราดูภาพแล้วถือว่าค่อนข้างยังเปราะบางอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยก็ยังมีลุ้นให้ยืนเหนือ 1,400 จุดได้ต่อนะคะ ถ้ายืนได้ยังคงเทรดอยู่ในกรอบระยะสั้นเนี่ยก็ให้เทรดแบบขึ้นขายลงซื้อต่อได้นะคะ แต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยก็น่าระวังสำหรับการจะต้องทยอยลดพอร์ตลงนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางด้านการเมืองนะคะ ว่าจะมีพัฒนาการในด้านความรุนแรงมากขึ้นแค่ไหนนะคะสำหรับกรอบวันนี้เนี่ยคาดที่ 1386 1415 นะคะ พอร์ตระยะสั้นเมื่อวานมีcut loss ตัว KKP ออกไปเลยระหว่างวันนะคะ ติดลบไป 2.89% นะคะ วันนี้ขยับตัว B-Land เข้ามาแทนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเทรดในกรอบเหมือนกันนะคะ เมื่อวานลงมาที่ 1.54 นะคะ ก็ ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เทรดต่ำ book นะคะ แล้วก็ในขณะที่เป็นหนึ่งในหุ้นที่ต่างชาติมีแรงขายออกมาค่อนข้างมากในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีแรงซื้อกลับค่อนข้างน้อยนะคะ ก็มองหน้าลุ้นดีดกลับนะคะ รอไปทำกำไรแถว1บาท64นะคะ ส่วน TVO ศุภาลัย AI ยังคงให้ถือต่อนะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด cash balance นะคะ มี 3 ตัวนะคะ SLC AJP แล้วก็ตัว TH นะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานนี้ที่เราให้ซื้อ ICHI อีกครั้งหนึ่งก็ยังซื้อไม่ได้อยู่ดีนะคะ ราคาขึ้นไปอย่างต่อเนื่องค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ส่วนแม็กกรุ๊ปตัดขาดทุนนะคะ KKP ตัดขาดทุนนะคะ คงเหลือถือตัวAI KBank TVO PTGC นะคะ วันนี้เสนอเข้ามา 3 ตัวใหม่นะคะ B-Land เป็นตัวหนึ่งที่เรานำเสนอเข้ามานะคะ ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ถือว่าต่างชาติซื้อกลับค่อนข้างน้อยยังเทรด ต่ำ book อยู่นะคะ มองลุ้น rebound ให้เข้าซื้อ1บาท54นะคะ เราทำกำไร1บาท64ตัดขาดทุน1บาท48นะคะ ตัวที่ 2 BGH นะคะ ตัวนี้หลังจากแตกพาจาก 1 บาทเป็น 10 สตางค์เนี่ย การซื้อขายก็คึกคักมากขึ้นนะคะ มูลค่าซื้อขายก็มากขึ้นกว่าเดิมเป็นเท่าตัวนะคะ บวกกับเรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาส1ที่จะโดดเด่นนะคะทำ new high เพราะว่าเป็นช่วง high season ด้วยนะคะ ก็มองน่าสนใจสำหรับการ trading ได้นะคะ ก็ให้เข้าซื้อที่10บาท15บาท10นะคะ เราทำกำไร15บาท70ตัดขาดทุน14บาท60นะคะ ตัวที่ 3 ที่แนะนำเข้ามานะคะ คือตัว Jazz นะคะ ตัวนี้แนะนำเข้ามาในเชิงเทคนิคนะคะ มองราคาที่ไหลลงมาที่ EMA 25 วันเนี่ย ค่อนข้างใกล้เคียงกับแนวรับเดิมนะคะ ที่ส่งให้เกิดการดีดตัวขึ้นในกรอบการปรับฐานรอบก่อนๆนะคะ คาดว่าครั้งนี้คงอยู่ในทำนองเดียวกันนะคะ เพราะมีแรงซื้อกลับเข้ามาช่วยหนุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เข้าซื้อที่7บาท90นะคะ รอทำกำไร8บาท35ตัดขาดทุน7บาท75นะคะ หุ้น SBL นะคะ ก็ยังคงให้ถือสถานะตัว MCOT รอทำกำไรที่ 27บาท25 อยู่นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้น